สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เช้านี้ช่างก็ มาเก็บอุปกรณ์อีกแล้วค่ะ
เขาคอกเขาก็
ย้ายไปกกตูม
เขากระซิบเขาคาอยู่เขาก็บอกคอกแล้วเขาคอกไว้น้ำนี่แล้วเขาได้มา คอกเอาเขา เหยียบเอาให้ขาดแล้วเขามีแล้วเด็ก
อืม
คอกเอากระซิบให้ได้แล้วเหยียบเอาไว้งานกันว่าแล้วหาตอนหามึงว่านี่ไปใส่เจ๊ไปชวน ผมได้ไปใส่โน่ เขากระซิบเรียนครับซื้อลูกสีไม้ ซื้อเช้าสิ เอาเขาเลยได้ สบาย
กระบะปูนอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะ
เอารถเข็นมาไว้ทางนี้แน่พี่ทางผมแน่พี่เพราะว่าเข็นไม่ไว้ทางครับ ทางรถไฟ
รถเข็นบ่
แต่ว่าไว้ทางผมเนี่ย
สุกมาวัดใต้ทุนนี่ก็ได้นี่รถเข็นนะ
ต้องพร้อมกันว่า
เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มเอาเข้าไปไว้ในใต้ทุนบ้านนู่นละ
เรียกยางยางหลุดนะ มันก็ใส่ยางหลุดหลุดเขาให้ปากกา อยู่มันทิ่ม ก็ล้นแท้
ไปกี่เดือนนี่กกตูมน่ะ
โอ้ย อาทิตย์ไป
อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนาะตีไว้
โอเคครับโอเค สองอาทิตย์มันจะมาทาสี เกลือโอ้ยมันนั่นเลย งัวควาย เออเกลือไว้เลยกินเพื่อกินเพื่อน้ำ อีที่ไหนงัวควาย เกลือเขาซื้อเกลือให้นั้นก่อน
ไปแล้วช่าง เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวกลับมาทาสีเด้อ
อีรวย รวยบ่ได้อีหยัง
อีรวย <laughs> มั่งมี
ไหน เออ ตาม อย่าให้อันเวียดนามไปเห็นได้ก็
เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปกกตูมเด้อวันหลังน่ะ หมดแล้วนะพ่อคราวนี้ อ๋อ ยังเหลือรถเข็นโอ้ไปยืมรถเข็นเขานี่แหละเอาไปเข็นเข็นเข็นทราย เอามาใส่ตรงหลุมแถวนี้น่ะ นะคะวันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ คึมๆแบบนี้ก็ต้องหาฟางไปสำรองไว้ก่อนนะคะ ก็จะให้สามสาวกินฟางก่อน คุณแม่ก็รีบทำออเดอร์นะคะหวายปอกเสร็จแล้วค่ะหน่อไม้ก็ ยังเหลือเฉพาะใส่ถุงแล้วก็ซีนนะคะแล้วก็จะให้พ่อนิ่มไปส่ง ดูก่อนว่าแดดไหมนะคะถ้าแดดก็เดี๋ยวจะเอาสามสาวไปกินหญ้าถ้าไม่แดดก็ น่าจะเกี่ยวเอานะคะ อืมรอแล้ว เข้าแถวรอแล้วจ้า เดี๋ยวยืนอยู่ในตำแหน่งเลยลูกเดี๋ยวพ่อมาให้ มังมียืนก่อน เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วของหนูมาแล้ว แม่ลุงเรืองได้แล้วสีสุกได้แล้ว
อยากมันไม่ได้
เอาออกเลยเอา เอาออกไว้เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ใหม่
อ้าว
อืมกินลูกกิน เออหญ้าแห้งมาม่าแห้งก็ไหลเข้ารวยๆเลย กินอะไรก็แซ่บเนาะ
อืมสุขภาพดี
สุขภาพดีกินอะไรก็อร่อยนะคะ
กินอิ่มนอนอุ่น
กินอิ่มนอนอุ่น บ้านก็สวยสวย สามสาวมีบุญ ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเมตตา ไม่เปียกอีกแล้วนะคะ สาวน้อยก็ โอ้โห ม้วนเข้าเลยนะคะทุกคนดู อร่อยลูกหอมหอมหอมมันมัน
มันหากินข้าว
ใช่เขาจะ คุยลงไปข้างล่างมันจะมีเม็ดข้าวนะพ่อ นะค้นลงไปเลยเห็นไหมกินจนหมดที่มันเป็นเม็ดรีบๆน่ะ อือหือ <laughs> โอ้ยอ่อนสอนเด้
อ้าวกิน
ลุงเรืองค้นอะไรลูกหึ ค้นหาเม็ดข้าวมั้งเนาะพ่อ
เออ
อืม เพื่อนนึกว่ากระสอบอาหารมั้งนี่สนใจแล้วที่พ่อวางน่ะ โอ้วันนี้เห็นไหม เขาเรียกว่าแมงปอบินต่ำฝนจะตก กระสอบ แกบนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็เทไปเรื่อยๆตักออกไปผสมกับ ขี้ควายแล้วก็ตักออกไปกองไปกองไว้นะคะ มองอะไรก็ว่าจะอร่อยเนาะเห็นพ่อจับอะไรก็แนมนะคะ แนมนี่หมายถึงว่ามองนะคะทุกคน ภาษาภูไทยก็จะเรียกว่าแนม
โอ้โหกินแท้
อืมม้วนเข้าม้วนเข้า โอ้ย อะไรก็แสบไปหมด เก็บไว้ก่อนอย่าให้กินหมด
มันล้นแล้ว
ใช่ นี่นะคะหน่อไม้ต้มเตรียมแพ็คใส่ถุงนะคะอันนี้ แล้วก็เหลาคิวเรียบร้อยค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวก็แพ็ครอให้น้ำมันหยดลงไปก่อน วันนี้จะส่งให้พี่เกตนะคะมีหวายด้วยแล้วก็หน่อไม้นะคะ
มาเอาไว้มาเสร็จก่อน
อ๋อเอาหวายไปซีนนะคะอันนี้เป็นหวายนะคะทุกคนเนี่ย สองถุงนะคะอันนี้ โลกว่าๆอยู่ ปิดปากถุงนะคะ เดี๋ยวเราให้เย็นก็ดึงออก มันจะได้สวย อืมเรียบร้อยนะคะ อันนี้ปิดเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะนี่ แล้วก็จะแพ็คลงรังเลย หน่อไม้ก็ ก็จะแพ็คแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ค่อยจัดใส่ถุงถุงละหนึ่งโลหนึ่งโล เรียบร้อย อืมหวาย นี่นะคะทำการซีนหน่อไม้อันนี้เราชั่งแล้วนะคะทุกคน ชั่งไว้เป็น หนึ่งโลหนึ่งโลนะคะถุงละหนึ่งกิโล ถุงนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เพิ่นส่งมาให้เป็นพันถุงเลย
ใช้ได้เป็นสองปี
ใช้ได้เป็นสองปีแต่อยากจะใช้หมดภายในปีนี้ละ
หมด
เดี๋ยวก็มีออเดอร์หน่อไม้ อัดเนาะพ่อหน่อไม้ที่นึ่งนะ
ปีแล้วนี่ก็เพิ่แป๊บเดียวเห็นบ่
หมดแล้วถุง
สี่ห้าร้อยถุงหมดแป๊บเดียว
อืม ซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แพ็คใส่ กล่องนะคะก็ไปส่งเลยติดชื่อเรียบร้อยก็แค่เพิ่นคีย์ข้อมูล ก็จ่ายตังก็กลับบ้าน มันก็จะเร็วนะเพราะถ้าเราแพ็คไปจากบ้านนะคะ
เร็ว เขาก็ต้องการให้เราแพ็ค
ก็จะได้ซื้อ กล่องมาไว้อีกนะคะ
ใส่กล่องแต่กล่องในขาดตลาดเด้อ
กล่องก็จะเป็นกล่องพอกระเทินเนาะ มันไม่มีนะคะขนาดหกโลหรือว่าห้าโลมันมีเฉพาะสามโลนี่ก็
สามโล
ยัดเอียดเอียดเลยแหละนะคะ ก็เลยต้องเอากล่องนะคะ สองกล่องก็เป็นหนึ่งกล่องใช่ไหมพ่อ ถ้าไม่งั้นเราซื้อกล่องใหญ่ของมันน้อยไปคราวนี้เนาะ เวลาเขาโยนไปโยนมามันก็แตกอันนี้เราก็จะ ดัดแปลงเอานะคะจาก สองกล่องให้เป็นหนึ่งกล่องซ้อนซ้อนกล่องเข้าไปนะคะ แต่มันก็จะแพงกว่ากล่องใหญ่แต่ไม่เป็นไร
เกินกันห้าบาท
เกินห้าบาทนะคะปกติกล่องเล็กก็จะประมาณยี่สิบบาทถ้าเราซ้อนสองกล่องก็เป็นสี่สิบนะคะถ้าเป็นกล่องใหญ่เนี่ยก็สามสิบห้านะคะแต่ว่าของเราไม่เต็มคราวนี้เนาะพอใส่ไป
แล้วเนื้อที่มันก็กว้างแล้ว
มันกว้างเกิน
เขาวัดเนื้อที่มันออกด้วย
อ๋อ นี่อีกหนึ่งถุงก็เสร็จแล้วนะคะซีน หวายก็เสร็จแล้วก็จะแพ็คใส่ กล่องเลยนะคะ เขาเรียกว่าปิดปากถุงนั่นแหละค่ะดีกว่าเอายางรัดนะคะ แล้วก็เป็นถุงที่หนามากค่ะถ้าเป็นถุงใสนี่คือ มันจะบางกว่านี้นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลังมาเลยนะคะใส่ลังแพ็คเลย นะคะวิธี เรานะคะก็จะ ซ้อนกล่องนะคะทุกคน เพราะว่า มันกระเทินนะคะนี่อันนี้เป็นหวายด้วยนะคะหน่อไม้สี่แล้วก็หวายสอง หวายสองถุงแต่ว่าหนึ่งกิโลกว่าๆนะคะแถมให้พี่เพื่อนไป ของที่สอง นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ สี่กิโลเนี่ย อันนี้ ห้ากิโลนะคะ
สี่กับสี่
ห้ากิโลทั้งหวาย อืม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อนิ่มไปส่ง ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี นะคะ ไว้เพียงเท่านี้กันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ